สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เติมดินหน่อย เติมดินให้ผักชีหน่อย โอ้โห กว่าจะรอดมาได้นะ กว่าจะแบบมีการเจริญเติบโตแบบนี้ บำรุง บำรุงแล้วบำรุงอีก อ่ะ อันนี้เป็นดินที่เราไปกรองมา ร่อนมาจนมีความ เอ่อ ละเอียดแล้ว เขาจะได้มีการเจริญเติบโตแข็งแรงแล้วก็รากเดินดี เพราะดินถ้าร่วนซุย เขาก็จะแข็งแรง รากเดินดี ดูดอาหารเก่ง นะ ถ้ารากเดินดี เดินสะดวก เขาก็จะเจริญเติบโตแข็งแรง ถ้าดินแน่น รากมันเดินยาก ดินมันแน่นไง เขาก็จะหากินยาก ใครดินแน่นๆก็เอาพวกน้ำหมักต่างๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ เขาก็ช่วยย่อยสลายดิน ดีมากๆ หรือจุลินทรีย์จ้าปลวกนี่แหละ ตัวดีเลย ที่จะทำให้พืชผักต่างๆของเราแข็งแรง ดินมีธาตุอาหาร อันนี้เอามาจิ้มใบออกก่อนดีกว่า <laughs> สงสัยจะไม่งอก เออ กิ่งของอะไร ของโหระพา เราไปแยกมาเนี่ย เราไปแยกผักชีมา เราจะดูแลผักชีเนี่ย ถ้าเกิดเมล็ดพันธุ์แข็งแรงหวานๆโรยๆมันก็งอกแล้ว ไม่ต้องไปทุบไปอะไรทั้งนั้น อันนี้ก็หวานนี่ เมล็ดพันธุ์ไหนมันแข็งแรงสมบูรณ์ บริษัทไหนที่คัดเมล็ดพันธุ์มาให้พวกเรานะ พวกเราจะจะไม่เหนื่อยในการปลูกผักชีเลยบอกตรง หืมเราจะไม่เหนื่อยในการปลูกผักชีเลยนะ เพราะฉะนั้นผักชี ถ้าเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรง ไม่ต้องไปทุบไปบ่ม เห็นหลายช่องหวานๆเขาก็งามแล้ว เมื่อก่อนนะย้อนไปสิบปีอ่ะ เราปลูกผักชีอ่ะ แค่หวานๆนะต้นขึ้นมาแข็งแรงมาก เหมือนเมล็ดพันธุ์ คือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์ที่สุด แต่ตอนนี้หลายคนก็บ่นเรื่องการปลูกผักชีไม่ขึ้นไม่งอก การที่เมล็ดพันธุ์มันเสื่อมคุณภาพ ด้อยคุณภาพ มันก็ไม่ขึ้นไม่งอก เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้อง หาเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรง หมดไปหลายซองเหมือนกัน กว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์ อืม บางคนบอกว่าปราบเซียนไม่ใช่ปราบเซียน มันเป็นที่เมล็ดพันธุ์ที่บริษัทเขาคัดมาให้ คัดส่งขายอ่ะเข้าใจป่ะคัดส่งขายอ่ะ ถ้าคัดส่งขาย ทำไมหลายคนปลูก งอกทำไมหลายคนปลูกไม่งอก มันก็อีกอ่ะ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์แล้วก็ดินเป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปเกินไปหรือเปล่าแค่นั้นเอง เอา รดน้ำหน่อย จะได้มีผักชีกินเขามั่ง เมื่อก่อนย้อนไปสิบปีอย่างที่บอกอุ้ยมันหวานไปหลังบ้านต้นโตแข็งแรงยาวลำต้นใหญ่ จากนั้นมานะเราก็บ่นมาตลอดนะในช่อง ต้อมปลูกผักสวนครัว Garden Plants เราจะบ่นตลอดเรื่องผักชีนะ เออ ปลูกไม่ได้ขึ้นไม่ได้แข็งแรงนี่โอเคละ ไปละฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะจ๊ะ สู้ไปด้วยกัน แค่นี้นะ